ครับเสร็จแล้วครับเพื่อนๆ ลงปั๊มขึ้นสายเลย ลงปั๊ม ขึ้นสายนะครับ เดี๋ยวขอเวลาขึ้นสายก่อนแป๊บนะแป๊บนึง มันมือไม่ว่าง
เสียบหูฟัง เสียบหูฟังมันแรง
สวัสดีครับ ก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนก่อนนะ
ไม่แง่คนแง่
เผาขยะเพื่อนๆ บ่อขยะเช่นเคยครับ เทสิวัวเพื่อน ลงรถก่อน ไม่มีอะไรหรอกเพื่อนๆถ่ายคลิปเล่นเฉยๆ วัวมากินหญ้าเพื่อน หญ้าปลอดสารอยู่เพื่อนแล้วไม่กินขยะนะเพื่อน สี่บ่อช่วงเช้าเพื่อน ไม่เยอะไม่เยอะ อะไรอย่างเงี้ย สี่บ่อเองเพื่อน เลย ส้วมน้ำเพื่อน ไม่มีเลน จะหมดแล้วเพื่อน นิดเดียว ปิดเลยเพื่อน แล้วก็เสียบซ้าย เขาเก็บขยะเพื่อน เนี่ยบ่อขยะเพื่อน ผมเพิ่งเคยขับมาครับเพื่อน บ่อใหญ่อยู่นะ เนี่ยรถขยะมาเทขยะเพื่อน เพื่อน รถขยะมาเทขยะ ไปครับเพื่อน สวัสดีครับเพื่อนๆเจอส้วมเก่าครับวันนี้ครับ
โอ้ย
ยังมีลมถ่ายคลิปเลย
แห้งครับ อุ้ยแห้งดี
ขึ้นอยู่ปะ
แห้งแต่เหนือมันนี่นะบ่ต้องแท่งลึกไปมันสองท่อนนะ
แต่ไม่ได้ครับ
เอาน้ำ
เจอส้วมเก่าครับเพื่อนๆ ต้องใช้น้ำเยอะทำยากเพื่อนๆไม่ค่อยมีเวลาถ่ายครับ ครับ ดูดส้วม2บ่อครับ2หลุม หลุมประมาณ2ท่อนครับ มีท่อพัก1แล้วก็ ท่อเก็บอีก3เป็น4ครับ เมื่อกี้ไปดูดส้วม เก่ามาครับ ไม่ได้ถ่ายให้ดู
น้องปลาดุก น้องปลาดุก
ไม่ได้ถ่ายให้ดูครับ ไม่มีเวลาจะถ่าย
มันหยัง
เพราะ เหนื่อยนะครับส้วมเก่า
มาดูสวมคนเบิ่งเลย
เป็นเลนเป็นอะไรครับ เป็นตมครับ เป็นเลนตม
น้องบุญ
ดูด ยาก ต้องตีให้แตกก่อนค่อยดูด
ฮะ
ผมก็เลยไม่มีเวลาถ่ายให้ดู เดี๋ยวถ้ามีโอกาสว่างๆเราจะถ่ายให้ดูนะครับบางทีก็ไม่มีโอกาสจะถ่ายให้ดูหรอก แต่ถ้ามีก็จะถ่ายให้ดูนะครับ
อุ้ยบ่อึด
ขอบคุณครับ
เต็ม
ครับเพื่อนๆมาดูส้วมเก่าครับเลน เยอะจริงๆ นี่ครับเป็นส้วมเลนนะครับ มันจะเป็นวุ้นนะครับเพื่อนๆ ใครที่อยากรู้นะ เป็นวุ้นคล้ายๆเยลลี่นะครับเพื่อนๆ วุ้นดูดยากครับ นี่ครับเป็นเลนเก่าครับ เนี่ย มันไม่ค่อยไหลเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆอันนี้มันมีน้ำช่วยไหลเฉยนะครับธรรมดานี่ เป็นเลนเลยครับเป็นชิป เป็นตมเลยครับเลนตม ขี้โคลนนะครับ เนี่ย ไหลช้าครับ นะครับเป็นตมเลยครับเนี่ยมันไม่ค่อยไหลครับ นะครับ เลนตม ออกจะมีกลิ่นจะสักหน่อยนะครับ กลิ่นแรงสักหน่อยแต่ไม่เป็นไรครับ ทำงานหาเงินครับไม่มีอะไรได้เงินมาง่ายๆหรอกครับ ต้องมีอุปสรรคบ้างนะครับจะเหนื่อยนะครับดูดส้วมเก่าครับ บอกไปเลยครับ เหนื่อยสุดๆ ปวดเอวเลยครับ ครับเสร็จแล้วครับเพื่อนๆลงปั๊มขึ้นสายเลย ลงปั๊ม ขึ้นสายนะครับเดี๋ยวขอเวลาขึ้นสายก่อนแป๊บนะแป๊บนึง มันมือไม่ว่าง ป่ายางที่เดิมครับเพื่อนๆบ้านหนองประดุก ชีวิตประจำวันพวกผมก็เท่านี้แหละ ไม่มีอะไรมากหรอกเพื่อนๆ ที่เดิม ที่เทยาก และไม่ค่อยอยากมาเท พอ เทมันล้นใส่ในเขาเพื่อน เนี่ย ใส่ตะข่ายเขา มันเขาก็สวยนะเพื่อน ดูดิ นะเห็นไหม มันสุดยอดความงามเลยเพื่อน ชีวิตประจำวันพวกผมก็เท่านี้แหละเพื่อนๆไม่ได้มีอะไรมากหรอก บางทีก็ดูดวันเป็นวันเพื่อน บางวันก็ไม่ค่อยมีงาน นะเห็นไหมเพื่อนเศษขยะนะเพื่อน นะเพื่อนเศษขยะเยอะอะไร บางวันก็ไม่ได้ค่าแรงกันเพื่อน ไปแล้วครับเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ชีวิตประจำวันพวกผมแต่ละวัน ได้แล้วครับ